การบริหารความผูกพันต่อองค์กร Employee Engagement ความหมายของ Engagement แปลตรงตัวหมายถึงความผูกพัน ซึ่งก็คือสภาวะอารมณ์ทางจิตใจ ความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นแรงจูงใจภายในที่สำคัญของมนุษย์ นักจิตวิทยาและนักพฤติกรรมศาสตร์จึงสนใจศึกษาเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวาง Engagement จะส่งผลต่อการทำงานอย่างไร เราจึงมักเห็นคำว่า Engagement ไปห้อยท้ายในคำศัพท์มากมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาด้านทรัพยากรบุคคล ไม่ว่าจะเป็น Work Engagement Personal Engagement หรือ Employee Engagement ความหมายของ Employee Engagement คือ ความผูกพันที่พนักงานมีต่องานและองค์กร เป็นสภาวะที่พนักงานรู้สึกมีพลังและแรงจูงใจที่จะมุ่งมั่นทุ่มเททำงานด้วยความกระตือรือร้น หากพูดง่ายๆ Employee Engagement ก็คือการที่พนักงานรู้สึกรักในองค์กรและงานที่ทำจนอยากทุ่มเทงานเพื่อองค์กรซึ่งเป็นคู่ตรงข้ามของของภาวะ Burnout นั่นเอง ความสำคัญของ Employee Engagement ถือเป็นหัวใจสำคัญของการดึงดูด พัฒนา และรักษาทาเลนต์ขององค์กร เพราะพนักงานที่มี Employee Engagement จะนำความรู้สึกผูกพันต่องานและองค์กรมาสร้างเป็นพฤติกรรมเชิงบวกที่สำคัญ สาม อย่างคือ หนึ่ง การพูด คือการพูดถึงองค์กร งาน และเพื่อนร่วมงานของตัวเองในเชิงบวก สอง การอยู่ คือการอยู่ทำงานให้องค์กรเดิมต่อไปแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากองค์กรอื่น สาม การพยายามสุดความสามารถ คือการทุ่มเทงานอย่างเต็มที่ คอยคิดริเริ่มไอเดียใหม่ๆ พร้อมที่จะทำงานเกินความคาดหวัง เพื่อให้งานออกมาประสบความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้องค์กรต่างๆ จึงอยากได้พนักงานที่มี Engagement สูงไว้ในองค์กร ทำให้ความสำคัญของการพัฒนา Employee Engagement เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน ลดอัตราการของพนักงานที่ลาออก และสร้างภาพลักษณ์ด้านต่างๆ ปัจจัยที่มีผลต่อการสร้าง Employee หนึ่ง เป้าหมายและวิสัยทัศน์ขององค์กร สอง ผลตอบแทนและสวัสดิการ สาม หัวหน้างานและเพื่อนร่วมงาน สี่ งานที่ทำกับความรับผิดชอบต่องานนั้น ห้า ภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร หก ผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ เจ็ด การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แปด การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล ประโยชน์และข้อดีของการเสริมสร้าง Employee Engagement ในองค์กร หนึ่ง พนักงานมีความสุขในการทำงาน ชื่นชอบงานที่ทำ และทุ่มเทอย่างเต็มที่ เต็มใจ ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น สอง พนักงานกระตือรือร้นในการทำงาน เนื่องจากได้ทำงานที่ตัวเองชื่นชอบ ได้ทำงานที่รัก และเมื่อมีผลงานออกมาดีเขาก็ย่อมรับผลตอบแทนไปจนถึงการ ตอบรับที่ดี สาม พนักงานอยากพัฒนาตนเอง องค์กรให้ความสำคัญ พนักงานก็ยินดีที่จะพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สี่ ลดอัตราการลาออกหรือการเปลี่ยนงานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า องค์กรมีเสถียรภาพทางธุรกิจที่มั่นคง เมื่อพนักงานตั้งใจทำงานและเต็มที่กับงานอย่างทุ่มเท หก ระบบงานไม่ติดขัด เพราะไม่ต้องเปลี่ยนพนักงานบ่อย ไม่ต้องสอบงานกันหลายรอบ เจ็ด ไม่ต้องแข่งขันในเรื่องอัตราเงินเดือนตลอดจนสวัสดิการ เพราะพนักงานอยากร่วมงานกับองค์กรอื่นด้วยปัจจัยอื่นๆ แปด พนักงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร รู้สึกเป็นเจ้าขององค์กรร่วมกัน เก้า พนักงานทุ่มเทงานอย่างเต็มที่และเต็มใจ เพราะมีความรักภักดีในองค์กร ร่วมยินดีกับความสำเร็จ สิบ การมีส่วนร่วมของพนักงานให้องค์กรมีศักยภาพ มีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจสูง และมีผลประกอบการที่ดีเยี่ยมด้วยเช่นกัน ห้า เคล็ดลับของการสร้าง Employee Engagement ที่ดีให้กับบุคคลในองค์กร หนึ่ง การสร้างความรู้สึกในการเป็นเจ้าของร่วมกัน การมีส่วนร่วมกับองค์กร การสร้างให้พนักงานรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับองค์กร รู้สึกเป็นเจ้าของร่วมขององค์กร หรือสร้างพนักงานมีความสามารถ มีส่วนร่วมกับองค์กรได้หลากหลายมิติ จะทำให้พนักงานได้รับคุณค่าและความภูมิใจในการทำงานไปในตัว เมื่อเขารู้สึกว่าองค์กรดูแลใส่ใจเขาเป็นอย่างดี เขาก็จะทุ่มเทให้กับงานและองค์กรอย่างเต็มที่ สอง สร้างภาวะผู้นำ ส่งเสริมการพัฒนาต่างๆให้กับบุคลากร เมื่อมนุษย์ทุกคนต้องต้องการยอมรับและต้องการการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ องค์กรที่ส่งเสริมภาวะผู้นำให้กับบุคลากรนั้นจะทำให้พนักงานของตนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รู้จักความรับผิดชอบ รู้จักการบริหารงาน รู้จักการทำงานกับคน ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนร่วมงาน สาม การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การสื่อสารเป็นกระบวนการสำคัญและเป็นเคล็ดลับของความสำเร็จที่มีประสิทธิภาพทีเดียว การสื่อสารในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพนั้นจะช่วยสร้าง Employee Engagement ได้ดียิ่งขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ให้กับบุคลากรในองค์กรได้ดีตามไปด้วย การสื่อสารนี้ควรใส่ใจตั้งแต่ข้อความในการสำรวจ ซึ่งสามารถสร้างความมีส่วนร่วมและข้อมูลที่ดีได้ สี่ การสร้างการทำงานระบบทีม การสร้างสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ดี สิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ดีมีผลต่อการสร้าง Employee Engagement ได้ได้มากทีเดียว ไม่มีพนักงานคนไหนอยากทำงานกับองค์กรที่สภาสิ่งแวดล้อมในการทำงานแย่ หรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ และบ่อยครั้งปัญหาจากการทำงานนั้นเกิดจากเรื่องของบุคคล โดยที่ไม่เกี่ยวกับงานด้วยซ้ำ ห้า สร้างความยุติธรรมในทุกมิติ ความยุติธรรมนั้นเป็นรากฐานที่ดีขององค์กร ในหลากหลายมิติ องค์กรที่มีความยุติธรรมนั้นจะสร้างความเท่าเทียมที่เหมาะสม ตลอดจนสร้างความ ตลอดจนสร้างความสมเหตุสมผลให้กับกรณีได้เป็นอย่างดี องค์กรที่ยุติธรรมจะให้เกียรติและไม่เอาเปรียบพนักงาน อาจเริ่มตั้งแต่เงินเดือนที่เหมาะสม ชั่วโมงการทำงานที่พอเหมาะสมและสมควร ไปจนถึงปันผลกำไรให้ทั่วถึงและร่วมกันในความสำเร็จ การมีส่วนร่วมกับองค์กรตลอดจนความผูกพันนั้นมีส่วนสำคัญที่จะช่วยสร้างพนักงานทำงานกับองค์กรได้อย่างมีความสุข และอยู่ร่วมกันได้ระยะยาว การสร้างการเสริมสร้าง Employee Engagement ให้เกิดขึ้นกับองค์กรเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ และยังเป็นการช่วย feedback ในด้านต่างๆ ที่เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับการพัฒนาบุคลากรตลอดจนองค์กรด้วยเช่นกัน แล้วการสร้าง Employee Engagement นั้นก็ไม่ใช่หน้าที่ของแผนกใดแผนกหนึ่ง หรือคนใดคนหนึ่ง แต่ควรเป็นหน้าที่ของทุกคนในองค์กรที่ร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งการมี Employee Engagement ที่ดีนั้นส่วนมีส่วนอย่างยิ่งที่จะทำที่จะเป็นพลังงานสำคัญในการทำงานของทุกคน และสร้างความสามัคคีให้เกิดกับองค์กรได้ รวมถึงการสร้างการสร้างพลังงานขับเคลื่อนอันยิ่งใหญ่และมีประสิทธิภาพที่จะผลักดันองค์กรให้ก้าวหน้าและต่อไปและอย่างยั่งยืนที่ดีที่สุด